ลงตลาดไส้ไหมเราพี่น้อง พอกันช่วงบ่ายๆครับ อากาศครึ้มครึ้มมื้อนี้ ยามเช้าฮ้อนฮ้อน บ่ตกมาบ่ายๆแล้วก็ครึ้มๆอีกแล้ว เอาครับ กับดักมรณเออกับดักญวนมาอีกแล้วกับดักมรณะก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าล่ะครับ อันนี้เป็นกับดักญวนพี่น้อง อันนี้เฮ็ดแล้วสองตัวเฮ็ดแล้วว่าหันนี่แหละครับ เฮ็ดเสร็จก็เอามาลงเลย อันนี้ก็เหลืออยู่อีกสี่อัน ขายเป็นชุดครับชุดละหก ชุดละหกตัวครับ อันละห้าสิบหกตัว สามร้อยซ้ำเก่าแหละครับผมมีเก็บปลายทางเด้อ อันนี้ยังบ่ทันมีเจ้าของนะครับงวดที่แล้วเขาเอาไปแล้ว อันนี้มาใหม่ครับ อ่าผู้ใดอยากได้ไปติดบ้านก็ ติดต่อมาได้พี่น้องเด้อ แบบนี้เลยครับ เอามาเบิ่งไปที่ดัก เดี๋ยวไปทางหน้าครับ เอาจะได้เบิ่งบ่งงเนาะ นี่ครับ ขอแนะนำให้ใส่ถุงมือผ้าด้วยครับ เป็นถุงมือ นี่ครับมาก่อไว้กันสิครับ นี่ ให้มันโผล่มานิดนึงครับ สามนิ้วคือเก่าแหละครับ ซ้ำข้อหนูเหรอพี่น้อง หนูมันก็จะหมุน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 ไปนี่แหละครับมันก็จะไปต่อถึกตัวนี้ตัวขั้นเหยียบมันเนาะ มันก็จะทำงานเลย ปั๊บครับ แห้งครับ เด่นยังได้กับบรรลุดอกพี่น้อง ติดหางก็อยู่ บ่มีหลุดออกเลยครับอันนี้มันกัดกัดลงไปเลยครับ กัดจังได้มันก็กัดบ่ขาดดอก เป็นลวดอันนี้ก็ลวดแข็งแข็งสีดำๆ กับดักญวน นี่ครับนี่ขนาดมัน อันนี้เฮ็ดเป็นแบบใหม่ครับเอาเป็นแบบเหลี่ยมๆอันนี้ก็ตัวเฮ็ดให้มันสั่นลงไปอีกครับ เพิ่มแรงดีด เล็กกระทัดรัดพี่น้อง ไปไปเบิ่งวิธีห่างอยู่กับดินเนาะครับเนาะ เขาห่างแบบใดเดี๋ยวผมหา หาหม่องกัน นี่เอา เอาหม่องนี้แหละครับ หกหกจักหน่อยเด้อ ก้อนห่างเฮ็ดให้มันหลายๆไว้ครับ ใส่ไว้หลายๆเลย ก็กำแบบนี้ครับ นี่ล็อกมันไว้ครับ เสร็จแล้วก็สมมติว่านี่เป็นทางหนูเนาะ นี่ครับเราก็เสียบลงไปเลย จึ๊บจังซี่ครับ นี่แหละครับ เสียบลงไปเลย ต้องให้กับค่อยมาแต่งตัวนี้เอาครับ อย่างนี้หนูมันก็เลียนไปมันก็ไปหมุนคือเก่าแล้วครับ มันก็สิ ปั๊บทำงานเลย นี่สิเลยครับ บ่เฮ็ดตัวนี้ยาวปานใดดอกพี่น้องตัวนี้ผมตัดออกไป ประมาณนิ้วหนึ่ง เพื่ออีหยังวะติ เพื่อมันติดหนูแล้วมันสิเลยล่มครับ ติดหนูปุ๊บมันก็สิล่มลง มันสิหมุนอย่างเดียวแหละครับมันนี่หนู อ้าว ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ สนใจอย่างไรก็ติดต่อมาได้ครับหรือทักไลน์มา ไลน์ก็ศูนย์หกหก หนึ่งห้าสามสี่สองเจ็ดเก้าครับ ศูนย์หกหกหนึ่งห้าสามสี่สองเจ็ดเก้าเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาไว้อยู่ใต้คลิปอีกทีนึงเนาะ ครับ อ่ะเบิ่งวิธีห่างอีกจักรอบ ผู้ใด เบิ่งแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับกดรีบไปทางหน้าก็ได้ให้เพิ่นผู้เขามาใหม่เนาะครับเนาะ บางทีเพิ่นเบิ่งบ่ทัน นี่พลิกมาจังซี่เลยครับ จับแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ก็เลื่อนได้พี่น้องนี่ ดันมันไป ตัวนี้จะได้เลื่อนมาทางเขามาทางในนี่ได้มันจะได้ตัวนี้มันสิพอดีครับ ถ้ามันมาอยู่พี่มัน ดักแล้วตัวนี้มันสิยาวเด้เราต้องดันตัวนี้ออกไปนะครับ ดันไปเลยใช้นิ้วโป้ดันนะครับ อันนี้ก็จับไว้สลักนี่ ไอตัวเสียกที่ว่ามัดสลักบ่ต้องย่านขาดครับพี่น้อง มันเป็นสาย พี อี เนี่ยครับ ตัวเสียกนี่ สาย พี อี แปดสิบปอนด์ครับ นี่ครับ นี่ก็ดีซัมบวง สามนิ้วพอดีซัมบวงครับ ก็ดีทำงาน ปั๊บ ไปไปพอคลิปหน้าพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe พร้อมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สวัสดีครับผม